เพื่อนๆแกงไตปลาจ้า ยั่วๆมาเด้อค่ะมาเด้อแซ่บๆแซ่บๆมีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มด้วยจ้า แซ่บๆยั่วๆวันนี้จ้า เพิ่งฟื้นจากไข้จ้าเพื่อนๆอยากกินแบบแซ่บๆแซ่บๆเปรี้ยวๆไตปลาอร่อยมาก หน่อไม้ถั่วฝักยาว แซ่บๆจ้ะ แซ่บมาก อร่อยอร่อย กับไข่ต้ม เข้ากันมากเลยจ้ะ อันนี้แก้เผ็ดนะจ๊ะเพื่อน หน่อไม้ยั่วๆ อร่อย อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากเส้นเหนียวนุ่ม แซ่บแซ่บจันเพื่อน ชอบมากไตปลา หน่อไม้เยอะๆ อร่อย อร่อยค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ